และเรื่องราวเริ่มต้นที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งเขาชื่อว่าอิดเขาเป็นนักศึกษาที่ยัง virgin แต่พ่อของเขาเป็นถึงดาราหนังผู้ใหญ่ชื่อดังเขาชื่อว่าเฮียหน่วยแต่เขาดันอายุสั้นเขาตายจากไปด้วยโรคหัวใจและหลังจากงานศพผ่านพ้นไปอิดนำรูปพ่อของเขากลับมาที่บ้านสักพักเสียงออดก็ได้ดังขึ้นเขาเดินมาดูที่หน้าประตูบ้านและได้เจอพัสดุกล่องใหญ่กล่องหนึ่งที่จ่าหน้าถึงพ่อของเขาอิดเลยลากกล่องนั้นเข้ามาในบ้านพอเขาเปิดมันออกดูก็เห็นอะไรกลมๆอยู่ในกล่องเขาล้วงเข้าไปบีบเต็มแรงจนทำให้ระบบบางอย่างทำงานขึ้นและมีสาวสวยสุดเซ็กซี่ได้ลุกออกมาจากกล่องอิดตกใจมากจนตดแตกเพราะเขาเป็นโรคแพ้ผู้หญิงอย่างรุนแรงหุ่นยนต์สาว เอ ไอ แนะนำตัวเธอบอกว่าเธอชื่อแอนนาเธอเป็นตุ๊กตา เอ ไอ ของเขาอิดอยากเล่นอะไรกับเธอก็ได้แต่อิดไม่คิดจะเล่นด้วยเขารีบวิ่งออกมาจากบ้านทันทีก็จะชนเข้ากับลุงชองซึ่งเขาเป็นเพื่อนสนิทของพ่อสักพักแอนนาก็วิ่งตามอิดมาและพุ่งเข้าไปเดินงานอย่างเต็มที่ลุงชองเลยบอกให้อิดพูดคำว่าอูมามิอิดก็ทำตามและระบบการทำงานของแอนนาก็หยุดลงหลังจากนั้นทั้งสองคนพาแอนนาเข้ามาในบ้านก่อนที่ลุงชองจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้อิดฟังว่าเขากับพ่อของอิดได้ร่วมหุ้นกันคนละห้าสิบล้านเพื่อทำการสร้างแอนนาขึ้นมาซึ่งตามจริงแล้วพ่อของอิดจะต้องเป็นคนทดสอบแอนนาซึ่งเขาดันมาตายซะก่อนอิดเลยจะต้องเป็นคนทำมันแทนและถ้าการทดสอบไม่ประสบความสำเร็จอิดก็จะต้องใช้หนี้แทนพ่อพออิดได้ยินแบบนั้นก็หัวเสียเขาบอกว่าทำไมต้องใช้หนี้แทนพ่อลุงชองไม่ฟังอะไรอีกแล้วเขาทิ้งปัญหาไว้กับอิดก็จะรีบวิ่งออกไปจากบ้านทันที พอลุงชองหนีไปแล้วอิดก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาเลยหยิบคู่มือมาเปิดอ่านดูเพื่อจะเปลี่ยนโหมดภาษาของเธอพอเปลี่ยนได้สำเร็จอิดถามแอนนาว่าจะปิดระบบของเธอได้ยังไงเพราะกลัวว่าเธอจะจู่โจมเขาอีกและแบตเตอรี่ของเธอตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแอนนาเลยโชว์เปอร์เซ็นต์แบตให้เขาดูมันเหลืออีก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แถมเธอยังบอกว่ามีพลังงานขนาดนี้บรรเลงเพลงรักสามชั่วโมงได้สบายๆอิดที่อยากจะเปลี่ยนระบบของเธอเลยสั่งให้แอนนาออกกำลังกายตลอดสามชั่วโมงจนสุดท้ายแบตของเธอก็หมดลงอิดเอาผ้ามาคลุมตัวเธอเอาไว้ก่อนจะรีบออกไปมหาลัยทันที ที่มหาลัยอิดมีเพื่อนสนิทอยู่สามคนคือกวินบ๊อบและลิซ่าซึ่งลิซ่าเป็นเพื่อนสนิทของเขาตั้งแต่เด็กพอบ้านพวกเขาอยู่ใกล้กันและลิซ่าก็แอบชอบอิดอยู่ด้วยระหว่างที่อิดอยู่มหาลัยลุงชองได้แอบย่องเข้ามาในบ้านของเขาเพื่อมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับแอนนาให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมก็จะป้อนคำสั่งชุดใหม่เข้าไปเพื่อให้แอนนาตามอิดไปที่มหาลัยเพื่อให้คอยปกป้องเขารวมถึงห้ามเธอมีอะไรกับคนอื่นนอกจากอิดเด็ดขาดแอนนารับคำสั่งแล้ววิ่งมาที่มหาลัยทันทีเธอเปิดประตูห้องเรียนและมองหาอิดที่นั่งอยู่พอทุกคนที่ได้เห็นเธอก็ถึงกับตะลึงในความสวยแซ่บอิดบอกกับเพื่อนๆว่าแอนนาเป็นญาติห่างๆของเขาแต่ลิซ่าก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเพราะเธอรู้จักอิดมาตั้งแต่เด็กๆและเธอก็ไม่เคยเจอญาติคนนี้เลย หลังจากเลิกเรียนทั้งคู่พากันกลับมาที่บ้านอิดสงสัยว่าทำไมแอนนาถึงกลับมาใช้งานได้อีกครั้งแอนนาบอกว่าลุงชองเอาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนให้ใหม่และมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมอิดสบถด่าลุงชองเพราะเขาอุตส่าห์จะให้แอนนาใช้งานไม่ได้ดันมาทำให้เธอมีพลังงานเหลือเฟือซะงั้นอิดเลยถามแอนนาว่าแล้วที่ชาร์จแบตของเธออยู่ตรงไหนแอนนาบอกว่าอยู่ใต้สะดือพร้อมกับโชว์ให้เขาดูซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ลิซ่าได้เดินเข้ามาเห็นพอดีทั้งอิดและลิซ่าต่างก็ตกตะลึงกับที่ชาร์จแบตของแอนนาซึ่งมันช่างจ้าเสเหลือเกินหลังจากนั้นอิดได้อธิบายเรื่องทั้งหมดให้ลิซ่าฟังเธอสงสัยว่าทำไมต้องเป็นอิดให้คนอื่นทำก็ได้อิดเลยบอกว่าแอนนามีระบบป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้คนอื่นเข้ามาทำร้ายลิซ่าเลยลองจับตัวเธอดูจนโดนไฟช็อตเข้าไปเต็มๆหลังจากนั้นลิซ่าเลยเชื่อในสิ่งที่อิดพูด ตกดึกคืนนั้นแอนนายังคงทำตามภารกิจของเธอคือจะต้องเผด็จศึกอิดให้ได้เธอจู่โจมใส่เขาแต่ยังไม่ทันจะไปถึงสวงสวรรค์อิดก็ดันตดแตกมาซะก่อนจนทำให้แอนนาถึงกับเครื่องลวนลุงชองที่แอบดูเหตุการณ์ทุกอย่างพา